สวัสดีค่ะ ราคาทองพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำสถิติใหม่สูงสุดแทบจะทุกวัน ทำเอานักลงทุนหลายท่านมั่งคั่งร่ำรวยอู้ฟู่กันเลยทีเดียวนะคะ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าการลงทุนในทองคำแต่ละประเภทนั้น มีภาระภาษีที่แตกต่างกัน เรามาเริ่มกันที่การซื้อขายทองคำแท่งกันก่อนเลยสำหรับการซื้อขายทองคำแท่งไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายที่หน้าร้านทอง หรือซื้อขายผ่านทางออนไลน์ ประมวลรัษฎากรก็ถือว่าเป็นการขายสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาโดยมิได้มุ่งค้าหากำไร ได้รับยกเว้นภาษีตามมาตรา สี่สิบสอง วงเล็บเก้า นั่นหมายความว่าเมื่อคุณซื้อทองคำแท่งมาเก็บไว้ แล้วขายออกไปในภายหลัง โดยมิได้ทำเป็นธุรกิจการค้ากำไรที่ได้รับนั้นไม่ต้องเสียภาษีนั่นเอง ส่วนการเทรดทองแบบ Gold Future ผ่านทาง Forex หรือ ที เอฟ อี เอ็กซ์ ถือเป็นเงินได้จากการขายทองคำแท่ง ตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้า เป็นเงินได้ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ สี่ วงเล็บชอช้าง ซึ่งจะต้องถูกหักณที่จ่ายเอาไว้ในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ คุณรู้หรือไม่ว่าได้รับยกเว้นไม่ต้องนำมารวมคำนวณกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตอนปลายปี ได้รับยกเว้นตามพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ หกหกหนึ่ง เมื่อเข้าเงื่อนไขครบทั้ง สอง ข้อด้วยกัน คือ หนึ่ง ยินยอมให้หักณที่จ่ายเอาไว้ในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ สอง จะต้องไม่เครดิตหรือขอคืนภาษีที่ถูกหักณที่จ่ายเอาไว้ ซึ่งจะถือว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกหักไว้เป็น Final Tax หรือภาษีสุดท้ายนั่นเอง สำหรับบุคคลธรรมดาที่เสียภาษีอยู่ในอัตราที่สูงกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การถูกหักแบบ Final Tax ในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นย่อมประหยัดภาษีกว่าอย่างแน่นอน
Okay.
สรุปการซื้อขายทองคำแท่งที่มิได้ทำเป็นธุรกิจการค้าได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีตามมาตรา สี่สิบสอง วงเล็บเก้า ส่วนการเทรดทองแบบ Gold Future จะต้องถูกหักณที่จ่ายเอาไว้ในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบ Final Tax หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ช่วยให้นักลงทุนหลายท่านมีความเข้าใจเกี่ยวกับภาษีการซื้อขายทองคำได้ดียิ่งขึ้น หากมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย หรืออยากรู้เกี่ยวกับภาษีตัวไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดกด subscribe ช่อง ดูฟินอินแทคซ์ เพื่อคุณจะไม่พลาดการอัปเดตภาษีและการเงินแบบ In Trend ก่อนใครค่ะ